ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอยของมาดามยู วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ หก เจาะ สี่สาม สี่เก้า เน้น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง เจาะ หกศูนย์ หกสาม เน้น หกสอง และ หกเจ็ด ชุด สาม ตัว หกสี่หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ